นี่เลย หันออกเลยครับว่าเนี่ยนี่ ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาพบกัน อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็มาโชว์ตัวด้วย Yamaha Exciter 150 cc นะครับตัวนี้ เป็นรุ่นนิยมของ หลายๆประเทศนะครับตัวนี้ วันนี้เราก็จะมาติดพ่วงข้างนะครับตัวนี้นี่มันใหญ่ ติดแบบสลักนะครับ เราก็จะมาดูรายละเอียดกันว่าตัวนี้นะมันติดอย่างไร นะถอดก็เอาเรื่องนะครับนะ <laughs> การถอดนี่ก็เอาเรื่องอยู่ นะยามาฮ่าของเรามันเหนียว เราชอบอยู่ความรักของยามาฮ่าเนี่ยมัน ติดใจอยู่นานแล้วนะครับเอาละอย่าพูดเยอะเดี๋ยวไม่ได้งาน เรามาดูกันวิธีการติดตั้งสลัก นะครับยามาฮ่าเราก็จะใส่ตรงนี้เหมือนเดิมมันคล้ายๆพวกสปาร์กนะครับ คล้ายๆพวกสปาร์ก ตรงกลางเราก็จะมีหูตรงนี้เพิ่มเติมนะครับเนี่ยเราเชื่อมมาเองนะฮะหงายขึ้นมานะครับหงายขึ้นมานี่ในร่องโซ่นี่นะ มันจะแลไม่ก็เห็นนิดนึงมันหงายขึ้นมานะ ให้แข็งแรง ติดตั้งนะครับนะเพิ่มหูขึ้นมาไม่เกะกะนะครับไม่เกะกะ นะ ครับเดี๋ยวเรามาใส่กันดู ครับเราก็มาดูนะครับตัวที่เรา จะใส่นะครับข้างหลัง นะ นี่นะครับข้างหลังของเราก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนาะจะดูอย่างไรอ่ะ นี่หันรอบๆดูเลยครับ นะหันรอบๆดูเลย นะข้างหลังเนี่ยต้องทำให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าหูของเขาเนี่ย มันใกล้ไฟเลี้ยวมันปลายสุดเลย นะครับ การค้ำยัน นะนี่ เอาละใส่เลย ครับปุ๊บมา เอากันตกมาครับทาบข้างบนนะครับ ใส่น็อตยาวหน่อยนะครับน็อตตัวนี้เปลี่ยนยาวนิดนึง เดี๋ยวตัวนี้มันก็จะมีปัญหานะครับเรื่องยันตัวนี้นิดนึงแล้วก็จะถอด ลูกยางกันเบาะนะครับเอาออก นะครับลูกยาง กันเบาะเด้งๆนะ ไม่ได้ขันแบบไก่นะ นี่เราก็ใส่สำรองไว้เดี๋ยวเราใส่แป้นรองตรงนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตรงนี้ขันให้แน่นเลย สลัก ตัวนี้นี่ นะครับ นี่นะ สลักของเขา ปึ๊บ ใส่ฟับเข้าไป โอเค เรียบร้อยนะครับหนึ่งตัว เรามาดูกันเลยนะครับตรงกลางนะครับตรงกลางนี่จะเป็นลักษณะนี้ นะ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ตรงกลางหนาตึบเลยครับ ตรงกลาง นะนี่นะครับใส่เลย จะใส่กระหูรูตะเกียบนะครับนี่ ใส่กระรูตะเกียบตัวนี้ รูอาร์มเลย แล้วก็ใช้ดัน ครับ ใส่เลยกรุ๊ป เรียบร้อย มาดูตัวหน้านะครับนี่ตัวหน้า นี่ นะตัวขันข้างหน้านะไม่ใช่ตัวเข้าหน้าเรานะ มันจะยาวสักหน่อยนะครับเพราะว่ามันกันตรงนี้นะ นี่แล้วเราก็สวมเข้าไปเลย ปุ๊บ นี่โอ้โหเหมือนทำมาไว้แล้ว นะครับนี่ ขันน็อตเลย ตัวนี้ต้องแข็งแรงนะครับเพราะว่ามันตั้ง150 ซีซี นี่เราก็ต้องแข็งแรงหน่อย แบบขันแบบ ถอดสลักนะครับ สวม เลย เสร็จเรียบร้อยใส่ง่ายครับข้างหน้าครับ นี่วับ เสียบปุ๊บ ใส่กรอก นี่โอเค นะครับ ปุ๊บฟับเลยของตัวครับ สมบูรณ์ ก็มองดูแล้วนะมันก็ไม่เกะกะนะครับไม่เกะกะถอดออกแล้วมันก็ไม่เกะกะนะครับ นะนี่ นะตรงนี้นะครับทำเป็นตัวอย่างให้ดูได้เลยนะครับนะ มาเอาไปเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับถ้าเราชอบแบบนี้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องนะ มันจะเสียเวลาของท่าน ไปแก้ไขนะอันนี้ข้างหน้า นะครับดูฮะอย่าให้มันติดเปลือกติดอะไรนะครับเดี๋ยวเจ้าของก็ไปถอดไปใส่มันจะลำบากแต่ว่ามันมีความบังคับนะครับถ้ายาวเกินไปมันก็จะแอนนะตัวนี้ ดูกันไปนะ120 150นะครับนี่ ข้างตรงกลางนะครับตรงกลางตัวนี้เราก็จะใส่ฝาได้เลยนะ เราสามารถใส่ฝาได้เลยนะดูตรงนี้ชัดก่อน นะครับใต้ล่างผมก็บอกไปแล้วนะครับมันมีแหงนอยู่นะเป็นตัว L แหงนอยู่นะครับเชื่อมติดกับตัวถังได้เลยแน่นหนานะครับ นะ นี่สวยงามนะครับไม่ห่างไม่ไกลแข็งแรงนะครับตัวนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ นี่ตัวนี้ใส่ได้เลยไม่ต้องแต่งนะครับไม่ติด สวยงามเลยครับนี่ นะ อันนี้ก็เป็นการติดตั้ง สลัก3ตัวของ Yamaha Exciter นะExciter นะครับขอบคุณที่ได้ชมรับติดตามนะครับนะ ก็เราก็ขอส่งคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าไม่ชัดเจนยังไงก็ ทักมานะครับนะเป็นคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ครับเรา จะถอดออกนะครับ เพราะว่าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ว่ามันจะถอดง่ายหรือเปล่าตั้งขาตั้งก่อนนะครับนี่ ล็อกขาตั้งให้ดี ขาตั้งมี3ตัวนะครับรถมันหนัก3ตัวแต่ของก็บอกว่าพอทุก2 ตัน <laughs> เอาละนี่เวลาการถอดนะครับนี่เราจอดตั้งขาตั้งให้เรียบร้อย ดึงเลยครับ นี่ดูเลย หันออกเลยครับว่าเดียว จบครับนี่ครับ ตั้งได้เลย นี่ เรียบร้อยครับ ตัวนี้มีคาร์ดเนาะ นึกว่าไม่มีคาร์ด หรือมันสองออโต้ได้ ไปข้างหน้า